สวัสดีมาดูแนวทางคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ ไต้หวันกับเกาหลีจะเป็น 2 ตัวล่างนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ จากเลขอ้างอิงนะครับ ผมจะใช้ล่าง 1 เป็นหลักนะครับ มันจะมี 2 รอบคือไต้หวันกับเกาหลีเดี๋ยวเบิ้ลทบอะไรยังไงมาดูกันกลางคลิปนะครับ ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ ลงไว้ในไลน์กลุ่มแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ คู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ วันที่ 4/5 นะครับ 2 ตัวล่างนะครับ เลข 96 นะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวคือเอา 96 บวก 24 นะครับ ได้ 20 นะครับ 96 ลบ 24 ได้ 72 นะครับ จะเป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนกดในเว็บจริงบางท่านอาจจะตัดทิ้งบ้าง ตัว 2 ตัวบ้างก็ได้นะครับ แล้วก็ ฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะครับ เพราะให้รวมไปเลย เพราะว่าจีนกับนิเคอิปิดนะครับ หยุดถึงวันพุธนะครับ ฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะครับ 4/5 นะครับ 2 ตัวบนนะครับ เลข 480 นะครับ ตัด 80 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ ก็คือเอา 80 บวก 24 ได้ 04 นะครับ 80 ลบ 24 ได้ 56 เป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนกดจริงบางท่านจะตัดทิ้งบ้างตัว 2 ตัวบ้างก็ได้นะครับ ส่วนการเล่นก็แนะนำตามนี้นะครับ ส่วนใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปจันทร์กลางคารเป็นหลักนะครับ ถ้ามันไม่มีหยุดก็จะลงให้นะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ปีละ 600 บาทนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ ตามได้ทั้งปีครับอาจเฉพาะช่วงถูกปลอดภัยที่สุดนะครับ เหมือนเดิมนะครับมันมี 2 รอบนะครับ เช่นเช้าถูกหรือไต้หวันถูกคือหยุดนะครับ ไม่ถูกก็ทบมาที่บ่ายหรือ ทบมาที่เกาหลีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่ 92 ครับ ซึ่งตอนนี้มีเว็บที่จ่าย 95 96 อยู่หลายเว็บแล้วนะครับ ไปเลือกใช้เอาเองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ช่วงที่ปลอดภัยที่สุดก็คือ อย่างเงี้ยครับ สมมุติมันถ้ามันหลุดก็คือบางท่านจะอัดเลยจะทบเลยก็ได้ หรือว่าจะรอมันเข้าก็ได้ครับ แล้วค่อยมาอัดช่วงถูกก็ได้ครับ เพราะว่าหุ้นแต่ละตัวมันจะมีช่วงถูกที่ แตกต่างกันไปครับ ช่วงไหนตัวไหนเดินดีก็ตามตัวนั้นครับ หรือว่าจะอัดทบเลยก็ได้ครับ เพราะว่าหุ้นมันไม่ใช่หวยครับ มันไม่มีล็อกครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ ไต้หวันกับเกาหลีกับฮั่งเส็งนะครับ